ประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดจังหวัดหนองบัวลำภู นครเขื่อนคันกาบแก้วบัวบาน จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นหัวเมืองสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชื่อเดิมที่สำคัญคือ นครเขื่อนคัน กาบแก้วบัวบาน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ถึงอาณาจักรล้านช้าง ชุมชนโบราณ พื้นที่หนองบัวลำภูมีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่น พบหลักฐานที่ถ้ำสุวรรณคูหา การก่อตั้งเมือง มีการสันนิษฐานว่าชุมชนโบราณบริเวณนี้เริ่มมีพัฒนาการเป็นเมืองนาดาลตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า และถูกเรียกว่าเมืองหนองบัว ตามลักษณะภูมิประเทศที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่ หนองสำช้างหรือหนองบัวในปัจจุบัน และมีดอกบัวขึ้นอยู่มาก สมัยพระชัยเชษฐาธิราช ในช่วงพศ สองพันหนึ่งร้อยหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า พระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งกรุงศรีสัตนาคนหุตเวียงจันทน์ได้นำผู้คนอพยพมาอาศัยอยู่ในเขตหนองบัวลำภู และสร้างพระพุทธรูปรวมถึงศิลาจารึกไว้ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา จุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ สมัยธนบุรี รัตนโกสินทร์ หนึ่ง เมืองนครเขื่อนคัน กาบแก้วบัวบาน พศ สองพันสามร้อยสิบ ในช่วงปลายสมัยอยุธยา ถึงต้นสมัยธนบุรี พระวอ และพระตาขุนนางผู้ใหญ่แห่งเวียงจันทน์ เกิดความขัดแย้งกับราชสำนัก จึงอพยพผู้คนมาตั้งเมืองใหม่ บริเวณหนองบัวลำภู และบูรณะปรับปรุงเมืองขึ้นใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็น นครเขื่อนคัน กาบแก้วบัวบาน ตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับเวียงจันทน์กองทัพเวียงจันทน์ได้ยกทัพมาโจมตีหลายครั้ง พระตาเสียชีวิตในการรบพระวอ จึงอพยพผู้คนหนีไปสร้างเมืองใหม่ที่บ้านดอนมดแดง ปัจจุบันคือจังหวัดอุบลราชธานี สอง ขึ้นกับสยาม พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก รัชกาลที่หนึ่ง ยกทัพไปตีเวียงจันทน์ได้สำเร็จ เมืองนคร เขื่อนคัน กาบแก้วบัวบาน หนองบัวลำภู จึงขึ้นอยู่กับราชอาณาจักรไทยตั้งแต่นั้นมา สาม กบฏเจ้าอนุวงศ์ พศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สามเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์กบฏได้ ถอยทัพมาตั้งรับอยู่ที่หนองบัวลำภู ก่อนจะถูกกองทัพไทย ปราบปรามจนพ่ายแพ้ สี่ เปลี่ยนชื่อเมือง ช่วงรัชกาลที่สี่เมืองหนองบัวลำภูถูกตั้งขึ้นใหม่ในฐานะเมืองเอก โดยใช้ชื่อว่าเมืองกมลทาไซ ภายหลังมีการเรียกว่าเมืองโกมลไซบุรีรัมย์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นเมืองหนองบัวลำภู สู่ฐานะอำเภอและจัง